ได้มีการจัดกิจกรรมวิ่งแล้วค่ะ จังหวัดเชียงรายก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ทางจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมวิ่งรับแสงแรกแห่งปี Reflex of Season Fun Run 2026 เสริมสุขภาพกระตุ้นเศรษฐกิจรับศักราชใหม่ เช้าวันที่ 1 มกราคม 2569 ที่สวนสาธารณะหนองหลวง อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดกิจกรรมวิ่งรับแสงแรกแห่งปีที่หนองหลวงเชียงราย Reflex of Season Fun Run 2026 ภายใต้โครงการกีฬาและนันทนาการประชาชนจังหวัดเชียงราย มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ควบคู่การยกระดับสุขภาพของประชาชน โดยมีนายจิราวุฒิแก้วเขื่อน รองนายกอบจเชียงราย หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก
กิจกรรมนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักวิ่งและประชาชนมากกว่า 500 คน โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 10 รุ่นอายุ แยกชายหญิง ซึ่งงานนี้ไม่ใช่เพียงแค่การวิ่งค่ะ แต่คือการวิ่งรับแสงแรกแห่งโอกาสใหม่ ที่กำลังสาดส่องสู่หนองหลวง ที่กำลังก้าวสู่การเป็นแลนด์มาร์คแห่งฤดูกาลความสุขและความยั่งยืนของจังหวัดเชียงรายค่ะ